อันนี้ตั้ง speed ที่เท่าไหร่ฮะสิบแปด ครูจิมมี่จะมาวิ่งด้วย speed สิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
slow ตอนวิ่งสักสองสามวิป่ะครับ
ส่งดีมากส่งดีมาก โอ้โห arm swing ยี่สิบเมตรผ่านครับ โอ้โห เท้าทรงดีมาก butt kick นี่ foot strike โอ้โหไม่น่าเชื่อครูจิมมี่วิ่งท่านี้
ถูกต้องคุณจิมมี่ นานแหละ นานแหละถูกต้องครับ
ทรงดีมากทรงดีมาก ตอนนี้อยู่ที่ speed สิบแปดจุดห้า แล้ว สิบแปดจุดห้าครูจิมมี่ทรงยังดีอยู่ครูจิมมี่ดีหน่อยโอ้โหโอ้โห
เอาจิมมี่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  come on come on
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สี่ร้อยเมตร come on จิมมี่
โอ้โห
go
โอ้
go
นึกไม่ถึงครูโยคะจะวิ่งได้ฟอร์มแบบนี้สุดยอดสุดยอด
ไหวไหวไหวจิมมี่ คุณเร็วกว่านี้ได้จิมมี่คุณเร็วกว่านี้ได้คุณเร็วกว่านี้ได้จิมมี่
ยี่สิบแล้ว
จิมมี่คุณต้องเร็วกว่านี้
เฮ้ยเฮ้
สี่ร้อยเมตรจิมมี่
ย
คุณกั้นหายใจก็ถึงแล้วจิมมี่
เฮ้ย สองร้อยเมตรผ่านครับ
Come on จิมมี่ครึ่งทางเร็วเอาเว้ย come on
สองร้อยเมตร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 นิดนึงนิดนึง
จิมมี่
โอ้
จิมมี่เร็วกว่านี้หน่อย
นี่ท่าวิ่งทรงดีมาก
ถูกต้องครับ
ไม่น่าเชื่อครูโยคะวิ่งทรงนี้โอ้โหนี่นะครับ
คนนี้เลยครับ จิมมี่
นักวิ่งดูไว้
Come on จิมมี่
ร้อยเมตรสุดท้าย
นาทีครึ่งนะเว้ยอย่าเกินจิมมี่ จิมมี่
เอาแล้วเอาแล้วห้าสิบเมตรสุดท้าย
ห้าสิบเมตรท้าย come on จิมมี่
เฮ้ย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 
จิมมี่ มึงวิ่งกับคลิปโชเก้อยู่เว้ยจิมมี่เร็ว
เฮ้ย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 
อัดไปเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
Come on
ดู arm swing ดูการ lean forward นะฮะดูนี่ mid foot stride แบบนี้
ถูกต้องครับถูกต้อง ครับ นี่ของจริงของจริงโอ้โหในที่สุดในที่สุด
โอ้ ยโอ้ ยโอ้
นะครับ
ย
ครูจิมมี่ก็ทำสำเร็จนะฮะทำสำเร็จนะครับ
โอ้
เดิน cool down เลยนะครับ